ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการ config site ที่เราเพิ่งจะเปิดไปนะคะ จากคราวที่แล้วที่เราคุยกันก็คือเราเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟเป้ ดอท คลาวด์ นะคะ เพื่อที่จะ register หรือว่าเปิดใช้งานแอปพลิเคชันที่เป็น ERPNext ERPNext ตัวไซต์ใหม่นะคะ อันเนี้ยเราเข้าไปที่เว็บนี้มันก็จะมีให้ลงทะเบียนนะคะ พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บก็ให้เพิ่มไซต์ตอนนี้เราเพิ่มไซต์ขึ้นมาใหม่แล้ว ไซต์ตัวนี้นะคะ เมื่อการเพิ่มมาใหม่เนี่ยจะยังใช้งานไม่ได้นะคะ ยู อาร์ แอล ที่ใช้งาน ยู อาร์ แอล ที่ใช้งานก็จะเป็นชื่อ ยู อาร์ แอล เรา แล้วก็ตามด้วย เฟเป้ ดอท คลาวด์ นะคะ จะขึ้นมาให้ล็อกอิน ทีเนี้ยถ้าจำได้ตอนที่เราสร้างไซต์อ่ะมันจะให้ใส่แอดมินอยู่เนาะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป มันต้องล็อกอินครั้งแรกเพื่อที่จะ activate site เราก็ใส่ภาษานะคะ set config เบื้องต้น currency ก็จะให้ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใส่เกี่ยวกับธุรกิจเรา แล้วก็ชื่อธนาคารนะคะ ทีเนี้ยมันจะมีเอ่อ chart of account ก็คือผังบัญชี ในระบบอ่ะมันจะมีเป็นเทมเพลตให้ค่ะ เราจะเป็นเทมเพลตที่เป็น standard ธรรมดา หรือว่า standard with number with number ก็คือจะเป็นเลขบัญชีอะค่ะ เช่น หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ ปีบัญชีเราจะให้เริ่มเมื่อไหร่นะคะ เราบอกว่าเราเริ่ม หนึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตเกี่ยวกับหน่วยงานเรา แล้วเราก็รอระบบมัน set up สักครู่ หลังจากที่ setup เสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเข้ามาหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆที่มีให้ใช้งานนะคะ เนี่ยในคลาวด์เขาก็จะติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มีเรื่องของ accounting มี access ที่เป็นตัวสินทรัพย์เนาะ มี build อันนี้เราสามารถสร้างโมดูลอะไรของเราเองได้นะคะ มีโมดูลการซื้อค่ะ มีโมดูล ซี อาร์ เอ็ม เกี่ยวกับ Customer Relationship Management เนาะ มีการ Customize เราจะสร้างอะไรของเรานะคะ มี ERPNext Integrate นะคะ ตัวที่เราจะใช้อ่าแล้วก็มีอย่างเงี้ย พวกบริหารหนี้นะคะ เรื่องของการกู้ยืม เรื่องของการผลิตนะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ มีโปรเจกต์ มี Quality มี Retail มี Sale มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเป็นแต่ละตัวอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานนะคะเราอาจจะเริ่มต้นที่ Accounting ก่อนนะคะ มันก็จะมีทัวร์ให้นะคะ ก็จะมีแนะนำเป็นวิดีโอแนะนำคร่าวๆนะคะโอเคพอเราเข้ามาสมมติเราเรียนรู้แล้วว่าใช้งานยังไงนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ระบบงานมัน เช่น accounting อย่างเงี้ยค่ะ อันแรกก็อาจจะเป็น chart of account หรือผังบัญชี อันนี้ก็จะมีเลขให้ที่เมื่อกี้เราบอก with number อันนี้ก็คือเลขรหัสมันนะคะ เราสามารถมองในมุมหลาย ๆ มุมได้ ไม่ว่าจะเป็นมุม report ที่ดึงออกมาเป็น Excel ได้นะคะ หรือเป็น dashboard บางอันจะไม่มี dashboard view นะคะ อันนี้เป็นแบบกระดานนะคะ เป็นแบบ tree ก็ได้ อย่างเงี้ย อย่าง chart of account เนี่ยเป็น tree มันก็จะดูง่ายกว่า เรื่องของ fixed asset อะไรพวกนี้ โอเคงั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เราเป็นส่วนของการ config ตั้ง site ขึ้นมาใหม่นะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ